โวยวายนะ
เออเอาไป
มาดิมาเอา ผมตัวมา
ไปไปถอยไปอีก
เร็วเร็วเดินเดินเข้าเส้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 
ผู้เชียร์ครับผู้เชียร์
เตะไม่ทันเดี๋ยวจะร้องเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอาวางวางวางไว้ก่อน เอา
เอาเอาแล้วนั่นอะไรล่ะเชียร์เนี่ยเว้นเชียร์เนี่ย
เจ้าอ่ะด้วย เอาน้องเลเดี๋ยวก่อน เชียร์บอลก็เชียร์บอล
เชียร์บอลเนี่ยเว้นเชียร์บอลนี่ลูกเนี่ย เชียร์บอลเนี่ย
เก่งตัวใหญ่เลยเนี่ย ดูด้วย หน้าแดงเลยน้องเลรถมา
เล่เดิน
เชียร์บอลเก่งเก่ง
เก่ง
ชอบเก่งตัว
แอบแอบอยู่ตรงนั้น
แอบกันลูก
เอาเตะมา
อ้าวเริ่มสนามบอลเริ่ม
มาถ่ายคลิปดิ
ดูดูมัน
เอาพี่เล่เร็วพี่เล่เตะมา
มาเที่ยว
เอา เอาเอาเอาใช่ถ่ายทอดถ่ายทอด
กำลังถ่ายทอดสดนิว
อู้อู้ ลูกเด็กนี่ เดี๋ยวมันเตะ
ผู้เชียร์ข้างสนามครับผู้เชียร์
เออนั่นดูเก่งดูดู
อ้าว จะใส่เว้นทำไม
นั่น อยาก
อยากเล่นเนี่ยเขาเด็ก
เออ
เนี่ยบอล
ง่วงง่วง
สู้สู้
เนี่ยบอลที่เจ
โอ้ยโอ้ยกองเชียร์หาแล้ว
ที่เจมาแล้วบอลที่เจ